กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบงค์ บารมีนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการเช่าพระนะครับมาชุดหนึ่งสถานที่ในการถ่ายทำก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับนะพระที่ผมเช่ามาก็จะมีด้วยกันนี่ครับตรงนี้นะครับนะตรงนี้เลยนะครับอ่ะเริ่มต้นกันนะครับก็จะมีปู่ทวดสกนะครับปู่ทวดสกนะครับสกรุ่นแรกนะอันนี้เป็นหลังอัปปาก้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์เตารีดใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดครับนี่พิมพ์พระรอดน่าจะเป็นหลังฝาบาทนะถ้าผมจะไม่ผิดองค์นี้อ่าใช่นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องมีคราบเขียวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับนะผมบอกกันเลยนะนี่คือหนึ่งในจุดที่ใช้พิจารณาในการจ่ายตังค์นะครับถ้ามีแบบนี้ถามว่าไม่มีมีโอกาสแท้ไหมมีเหมือนกันนะครับนะต้องดูองค์ประกอบโดยรวมแบบอื่นชุดต่อมาก็จะเป็นนี่ครับอันนี้เหรียญเมืองทองนะครับหลวงพ่อสดวัดกาหลงได้มาหนึ่งเหรียญนะครับนะเมืองทองปีสองสองพิธีดีมากนะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีร่วมเสกพ่อทองอยู่วัดใหม่หลวงพ่อองค์ร่วมเสกนะครับอีกหลายเกจิเลยนะอันนี้เป็นเหรียญสมัครหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วมาได้บล็อกวงเดือนนิยมด้วยนะครับสังเกตนะพื้นเหรียญจะมีวงเดือนนะครับเป็นตัวรีทำให้พิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะอันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับนะปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปีสองศูนย์แล้วก็จะมีในส่วนของใต้ลมเย็นครับใต้ลมเย็นได้มาหนึ่งเหรียญนะครับนะบล็อกวัดบล็อกวัดนี่ นะครับสวยเดิมแล้วก็พอปลครับพอปลหลวงพ่อเกษม นี่ ได้มาหนึ่งองค์นะครับพอปลอ่านี่ สวยเดิมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนนี้ครับนี่สามเหรียญนี้จะเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตครับปีสามหกนะครับหลวงพ่อเฉลิมนะครับศิษย์ของหลวงพ่อกันปลุกเสกสภาพสวยเดิมนะครับมีหลายบล็อกนะรุ่นนี้นะครับนะแยกเล่นหากันดีๆนะครับมีเกด้วยนะครับเช่าหาก็ต้องเช่ากับที่ที่สามารถไว้ใจได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับชื่อรุ่นว่าทหารเสือราชินี สองเหรียญนะครับออกปีสามหกนะสภาพก็คละเข้ากันไปนะครับเป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายหนึ่งเหรียญนะครับที่มีการเช่าหาบูชาแล้วก็องค์ต่อมาครับอันนี้จะเรียกว่าเสือเล็กอันนี้ได้มาหนึ่งองค์นะครับสภาพสวยเดิมหายากแล้วก็มีในส่วนของเสือกลับนะครับโอ้ผิวแบบดุๆเลยนะแล้วก็เมืองทองครับอีกเหรียญหนึ่งนี่เมืองทองอันนี้แบบเลี่ยมนะครับมีอีกหนึ่งเหรียญแล้วก็มีในส่วนของหมูครับอันนี้จะเป็นหมูเครื่องรางนะครับหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับมีออกสองวาระนะปีสองหนึ่งกับปีสองสองนะครับอันนี้ผมได้มาทั้งสององค์เลยนะครับเป็นทั้งแบบปีสองหนึ่งแล้วก็ปีสองสองแล้วก็ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับได้มาด้วยกันทั้งหมดสามองค์นะครับสามองค์นี่ส่วนมากผิวเนี่ยจะเป็นออกลมน้ำตาลเพราะว่าพระเนี่ยเป็นปีหนึ่งห้าเนาะแล้วก็จะมีบล็อกนวะมาหนึ่งองค์ครับบล็อกนวะนี่องค์นี้องค์นี้จะเป็นบล็อกนวะครับนะบล็อกนวะดูตรงนี้เมืองห่างตัวอุนะครับจะยาวมานะครับเนี่ย แบบนี้นะครับบางองค์ก็จะมีขีดนิดๆตรงนี้นะครับแต่ให้รู้ไว้ถ้ามีแบบนี้มีขีดตรงนี้ปั๊บจะเป็นบล็อกนวะที่มีการเล่นหาแพงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับองค์นี้ครับจะเป็นปั๊มเหมือนหูกลางนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อเงินออกปีห้าเจ็ดนะครับอันนี้หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วพ่อเพียรวัดเกินกฐินพ่อพูนวัดบ้านแพนร่วมเสกนั่นเองนะครับแล้วก็มีพ่อรวยวัดตะโกด้วยนะครับพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เสกหลายเกจิน่าใช้นะครับในราคาที่จับต้องได้แล้วก็จะมีในส่วนขององค์นี้ครับองค์นี้จะเป็นพระรอดหลวงปู่ศรีวัดเขาท่ามูลนาคจะมีความเป็นเนื้อน้ำมันเนื้อหามวลสารเนี่ยใกล้เคียงกับพระปิตานามิเลยนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมนะครับนะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงพ่อเกษมตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ากระแสกำลังมาฮอตฮิตเป็นอย่างมากนะครับเหรียญบางเหรียญนะครับนะจากหลักพันเนี่ยนะครับนะก็เติบขึ้นเนี่ยถ้าสวยๆแชมป์ๆนะมีการเช่าหากันหลักหมื่นแล้วนะครับแล้วก็เม็ดแตงอาจารย์นองครับปีสองสองอันนี้เป็นแบบลงยาเคลือบสีแดงแล้วหลังเป็นบล็อกสายฝนนิยมครับแบบนี้จะนิยมมีการเช่าหาราคาค่อนข้างแพงนะครับนะแล้วก็ยังเป็นบล็อกสองชิดหูยกด้วยนะแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นปู่ทวดหัวไม้ขีดปีสามสิบอาจารย์นองเสกได้มาสององค์นะครับเป็นเนื้อเงินพิมพ์เล็กนะนะครับแบบนี้นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ออกอาวุธหนักของแรงนะครับอันนี้คือแปดสิบปีกรมตำรวจครับบล็อกคอสามเส้นยอดนิยมความแพงอยู่ตรงนี้เลยนะสังเกตตรงคอสามเส้นนะครับเนี่ยถ้ามีแบบนี้นะเช่าหากันหลักหมื่นเลี่ยมเงินเดิมๆนะครับเลี่ยมเงินเดิมๆแล้วมีกล่องเดิมให้อีกต่างหาก นะครับแบบนี้นะก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะครับนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าทุกรายการก็จะมีการเปิดประมูลให้เช่าบูชากันนะครับนะรับประกันแท้ทุกรายการออกบัตรการันตีให้นะครับนะจากผมมีการการันตีนะครับนะทั้งรับซื้อคืนนะครับนะถ้าไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนรายการไหนที่ท่านสนใจนะสามารถโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับแล้วก็เบอร์โทรไว้นะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ